เฮ้ทุกคน เคยฝันอยากไปอวกาศไหม เบื่อแล้วใช่ไหมที่ต้องรอนาซา วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับบริษัทที่โคตรเจ๋ง ที่จะทำให้ฝันของคุณเป็นจริงได้เร็วกว่าที่คิด และบอกเลยว่าไม่ใช่แค่จรวดนะจ๊ะ แต่เป็นอะไรที่มากกว่านั้นเยอะ ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกบริษัทที่ชื่อว่า Rocket Lab ฟังชื่อก็รู้ว่ามันต้องเกี่ยวกับจรวดแน่ๆ บริษัทนี้ก่อตั้งเมื่อปี สองพันหก ที่นิวซีแลนด์ ก่อนจะย้ายสำนักงานใหญ่มาที่แคลิฟอร์เนีย ในปี สองพันสิบสาม แล้วก็ list ในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่เอง ถือว่าเป็นดาวรุ่ง พุ่งแรงแห่งวงการอวกาศเลยทีเดียว Electron จรวดจิ๋วแต่แจ๋ว มาเริ่มกันที่พระเอก ตัวจิ๋วแต่แจ๋วของ Rocket Lab นั่นก็คือจรวด Electron เจ้าตัวนี้สูงแค่ สิบแปด เมตรเอง เส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดสอง เมตร ฟังดูเล็กใช่ไหม แต่อย่าได้ดูถูกเชียวนะ มันสามารถส่งดาวเทียมเล็กๆ ขึ้นสู่วงโคจรได้ สูงสุดถึง สองร้อย กิโลกรัมเลย ที่เด็ดของ Electron คือใช้เครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า เจ๋งไปอีก แถม Rocket Lab พยายามกู้คืนบูสเตอร์ส่วนแรกด้วยเฮลิคอปเตอร์ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด เฮลิคอปเตอร์ เพื่อเอามาใช้ซ้ำ ลดต้นทุน บอกเลยว่านี่คืออนาคต Neutron จรวดพี่บิ๊ก แต่ยังไม่หมดแค่นั้น Rocket Lab กำลังซุ่มพัฒนาพี่ใหญ่ของ Electron นั่นก็คือจรวด Neutron เจ้านี่แหละ ที่จะมาเขย่าวงการอวกาศครั้งใหญ่ Neutron จะสามารถบรรทุกน้ำหนักได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลกรัมเลย ไปยังวงโคจรต่ำของโลก เหมาะสำหรับดาวเทียมกลุ่มขนาดใหญ่ ที่กำลังบูมสุดๆในตอนนี้ ที่สำคัญคือ Neutron จะเป็นจรวดที่นำกลับมาใช้ใหม่ ได้บางส่วน โดยมีแผนจะลงจอดบนแพลตฟอร์มกลางทะเล ที่มีชื่อว่า Return on Investment โคตรเท่ คาดว่าจะได้เห็นมันทะยานฟ้าช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบห้า นี้แหละ ไม่ใช่แค่จรวด แต่เป็น Space Solution อย่างที่บอกไปตอนต้น Rocket Lab ไม่ได้แค่เป็นจรวดนะ พวกเขาเป็นผู้เล่นตัวจริงในธุรกิจระบบอวกาศครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นดาวเทียมและยานอวกาศออกแบบและสร้างเองทั้งหมด ส่วนประกอบดาวเทียม อันนี้ที่เด็ดเลย ตั้งแต่แผงโซลาร์เซลล์ประสิทธิภาพสูง ที่ทนทั้งรังสีสุดๆ ระบบแยกตัวดาวเทียม เครื่องติดตามดาวเทียม วงล้อปฏิกิริยา วิทยุดาวเทียม ซอฟต์แวร์การบิน ทุกอย่างคือผลิตเองทั้งหมดเลย Rocket Lab มีฐานปฏิบัติการกระจายอยู่ทั่วโลกเลยนะ สำนักงานใหญ่ลองบีช แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ฐานปล่อยจรวด Electron มีทั้งที่นิวซีแลนด์ และที่เวอร์จิเนีย สหรัฐอเมริกา โรงงานผลิตส่วนประกอบดาวเทียมอยู่ที่อัลบูคี นิวเม็กซิโก และกำลังสร้างโรงงานผลิต Neutron ติดกับฐานปล่อยจรวดที่เวอร์จิเนีย ครบวงจรสุดๆ Rocket Lab กำลังก้าวสู่ยุคใหม่ที่น่าตื่นเต้นสุดๆ การเปิดตัว Neutron จะเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ Rocket Lab สามารถแข่งขันในตลาดกลุ่มดาวเทียมขนาดใหญ่ได้เต็มตัว ขยายธุรกิจระบบอวกาศจะเห็นผลิตภัณฑ์และบริการด้านอวกาศใหม่ๆ ออกมาอีกเพียบ มีภารกิจร่วมกับกองทัพอวกาศสหรัฐเพื่อสาธิตความสามารถในการตอบสนองต่อภัยคุกคามในอวกาศได้โคตรล้ำ การเข้าซื้อกิจการ Rocket Lab ไม่ได้หยุดนิ่ง มีการซื้อบริษัทอื่นเพื่อเสริมความแข็งแกร่งตลอดเวลา Rocket Lab ไม่ใช่แค่จรวด แต่กำลังสร้างอนาคตให้กับอุตสาหกรรมอวกาศจริงๆครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวของ Rocket Lab บอกเลยว่านี่คือบริษัทที่น่าจับตาที่สุด แห่งหนึ่งในวงการอวกาศตอนนี้ การพัฒนาจรวด Electron และ Neutron และการเป็นผู้ผลิตระบบอวกาศแบบครบวงจรทำให้พวกเขากำลังก้าวไปสู่การเป็นผู้นำในตลาดอย่างแท้จริง ถ้าใครอยากเห็นโลกอวกาศก้าวหน้ากว่านี้ ต้องจับตามอง Rocket Lab ไว้ให้ดีเลยนะครับ ถ้าหากมีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับ Rocket Lab คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ